ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม อุดรบ้านเฮาครับพี่น้องเปลี่ยนชื่อใหม่ครับผม แต่กันในนามพ่อใช้กับเมตั้มมือเก้าครับผม อุดรบ้านเฮา channel ครับผมชื่อใหม่ครับ ร้านกาแฟครับผม พอดีพ่อเพิ่นมาหาครับผมพ่อ
อ่า
พ่อกำนันนะครับผม
สวัสดีครับ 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 อ่า มื้อนี้มาเยี่ยมเยี่ยมชมมาตลาดกันเลยได้มาเจอกันครับ
ได้มาแวะครับผม
อ่ามา สนับสนุน เปิดร้านใหม่ดิ
เปิดร้านใหม่ครับผมเปิดเปิดเปิดมาได้ประมาณอาทิตย์ได้แล้วครับผม
เปิดร้านใหม่มา เออ ก็เลยมาประเดิมให้เราถือว่าประเดิมสำหรับผมหรอกว่าเพิ่นก็ประเดิมและล่ะ
<laughs> โอ้ดีใจครับผมได้พ่อได้พ่อพ่อพอดีเลยพ่อคนยาง ไม่ใช้เดี๋ยวเบิ่งอยู่สักพักอยู่ครับเพิ่นไปธุระ
ได้ถ่ายคลิปนำกันตั้งแต่เอ่อเพิ่นไปเยี่ยม
มากันเลยเลย
ห้องบันทึกเสียงนะครับ อยู่บ้านบ่อน้ำเพิ่นก็บ่แม่นสองสามปีแล้วบ่
ครับผม โอ้น่าจะประมาณนั้นนะพ่อ
สามปีเนาะประมาณสามปีสี่ปี
นะครับผมประมาณนั้นนะครับ เนี่ยมาพ่อพ่ออีกครั้งอยู่ตลาดหาแยกครับพี่น้อง
<laughs> อยู่ตลาดหาแยกครับตอนนี้ผ้าเพิ่นน่ะ
นะครับ
อ่าตั้งแต่กี้มันบ่มีผู้อยู่นำตอนนี้ผมมีผู้อยู่นำเลยเห็นบ่โอ้ยนั่งทางพุ่นน่ะ
นั่งอยู่ไกลครับผม
ว่าเฒ่าอ่าแม่เฒ่าครับ ผู้อยู่นำนะครับ
ครับผม
<laughs> ได้เมียเล่าที่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว เพิ่นได้เพิ่นได้ผู้สาวเพิ่นได้ผู้สาวนะครับ
ว่า แม่สัมผัสเพิ่นไหม
ครับผม
ผู้สาว
ผู้สาว
สบายดี
อันนี้ผู้สาวอันนี้ผู้สาว
สบายดีครับผม
อันนี้ผู้สาวอันนี้ผู้สาวบันได
อันนี้กับผู้สาว
อันนี้ร้อยห้า
ผู้สาวนะครับผู้สาวครับผม
อันนี้ก็ผู้สาว
อันนี้กับผู้สาว
นี่แฮงสาว
อันนี้แค่สาว
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวกลับหน้ากล้องกันครับพี่น้องเดี๋ยวไปนั่นครับผม
อันนี้ อันนี้
พี่น้อง
อันนี้
เพิ่นมากันครอบครัวแล้วครับผมเพิ่นมาเยี่ยมนะครับ
อันนี้สาวโสด
สาวโสดครับ
อันนี้สาวสวย
โสดโสด
อันนี้สาวสาวแตงโม แตงโมอยินช่องยังไงนะ
ช่องป้าบักหลายช่อง
เอาบ่ช่องช่องยูทูบลงอ่ะละคร
ช่องหยัง ช่อง YouTube ลงละครน่ะ
ช่องละครเจ้าอ่ะ
ของใครวะ
เออนั่นล่ะ
ทั้งของเจ้าแล้วก็ทั้งอันนั้น
แตงแตงโมสาวลาว
แตงโมสาวลาว
แตงโมสาวลาว
แตงโมสาวลาวครับผม
ช่อง YouTube แตงโมสาวลาวไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นเป็นนางเอกเด้
นี
เพิ่น่เป็นนางเอกละครเด้เนี่ย
เบื้องหน้าตาเพิ่งรวดครับพี่น้อง
บางบางมื้อก็เป็นนางเอกบางมื้อก็เป็นตัวโกง
แหม่คือเอาเป็นนางเอกตลอดรวดสัน
ขึ้นกับบท
นะครับ
อันนี้เป็นนางไล่ตรงนี้เป็นนางไล่พ่อใหญ่
นางร้ายเหรอ
เป็นนางไล่ของพ่อใหญ่สำลิด
บ่แม่นว่าเป็นนางเอกของพ่อใหญ่วะ
อันนี้นะ
นะครับ พอดีเพิ่นมาทำธุระ นะครับผมได้เห็นเพิ่นพอดีนะครับ พี่น้อง นะครับได้มาทักทายกันนะครับผม นี่เป็นร้านกาแฟของแม่ยายตั้มครับผม ร้านต้นไม้อันนี้ของไม่ได้ใช้หรอกครับผม เอามาเสริมนะครับ แล้วพ่อจะไปใส่ต่อครับเนี่ย
จะจะไปทางไหนกูยังบ่ฮู้สิไปเส้นทันหรือไปย่านไปเส้นทันเนาะ
อ๋อจะหาเที่ยวกันมา
เส้นทางเป็นหยัง
แม่นว่า
ได้มาแล้วเอาหาเที่ยวกัน
เพิ่นอ่าแม่เฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นมามายามมามามื้อวานนี่ล่ะ
ครับ
เส้นทางเป็น
แล้วมากมาก็เลยสิฮะ
เส้นทางหนังเหรอมันได้เรื่องเป็น
ถือโอกาสว่ามาหาเที่ยวเนาะหาเที่ยวหาเหรียญซะก่อน
โอ้เด็กพาไปพาไปเส้นทันว่าเพิ่นว่าถึงมันได้เลื่อนเป็นบ่อู้
เพิ่น ไอ้
เรื่องเข้า
วันที่สิบแปดนะครับว่า มาไทย มาไทยบวงสรวง
โอ้บวงสรวงวันที่สิบแปดอยู่
ครับมาครับผมวันครบรอบ
ห้าแยกกรมหลวง
ครับผมครบรอบของเมืองอุดรนะครับ
อ่าครับครับ
วันที่สิบแปดเนี่ย
ที่สิบสอง
วันที่สิบแปด งานบวงสรวงอ่าวันครบรอบของเมืองอุดรจัดตั้งเมืองอุดรเนาะ
ครับผม ครับผมวันที่สิบแปดเนี่ยครับ
ใครอยู่ผู้ใดอยู่ใกล้ดี เออ ผู้อยู่ใกล้ดีถือว่าได้อันนั้นเลยเนาะ
ครับผม
มีโอกาส
อืม
มีโอกาสกว่าผู้อยู่ไกล
แม่นอยู่ครับ เดี๋ยวจะไม่ตั้งหลักก็ตั้งแต่เช้าแล้วครับ ครับผม
อะไรเนาะ
ได้กาแฟได้ยังเพิ่นกลับแล้วครับพี่น้อง
ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว
ครับผมครับผมขอบคุณอะไรครับผมครับ